พบลาวเก่งวิชา ในชีวิตฉันเคยพบพระอริยะหลายแบบ บางแบบก็ทำตนเหมือนคนบ้า เที่ยวไปเดินกลางทุ่งกลางนา นอนกลางดิน กินกลางทุ่ง บางรายก็ทำท่าสงบเสงี่ยม เสียจนน่าเกลียด เกินพอดี เมื่อทักท้วงเข้า ก็ออกฤทธิ์ทางปาก ว่ามันเรื่องของข้า ชาวบ้านไม่ต้องเสือก ปล่อยลายเสีย ออกมาให้ปรากฏ ใครว่าก็ทำหูทวนลม หรือหูกระทะเสีย หูกระทะฟังอะไรไม่ได้ยิน เพราะไม่ได้มีไว้ฟัง มีไว้ถือ หรือแขวน มีหลายรายที่เมื่อไปถึง ท่านจัดแจงสถานที่พักไว้ให้เรียบร้อย แต่พอถามธรรมเข้า ทำท่าเหมือนตาวัวตาควาย พูดแบบคนไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็มี บางรายก็ออกแบบเหมือนคนปากคลองสาน เฉพาะในเขตหลังคาแดง นุ่งผ้าผืนเดียว ลอยชาย พูดกับหมูกับหมาเพลิน พอพวกเราเข้าไปหา ก็ทำท่าเอะอะโวยวาย ไม่รู้เรื่องรู้ราว ดีไม่ดี ด่าพ่อล่อแม่เสียเต็มอัตราศึก เมื่อพวกเรานิ่งและเห็นท่าว่าเหนื่อย พวกเราก็พูดกันเองว่า ไอ้คนไม่บ้า มันทำบ้าอย่างนี้ ควรให้กิเลสตัณหาถลกหนังเสียใหม่ พอเห็นว่ารู้ทัน บางรายลงนั่งขอขมา บางรายหัวเราะลั่นฟ้า ชอบใจ แล้วตอบว่า เมื่อรู้แล้วมากวนกันทำไมเพื่อน ท่านที่ทำแบบนี้ ส่วนใหญ่เป็นพระทรงวิชาสามหรืออภิญญา และปฏิสัมภิทาญาณ สำหรับพระทรงวิชาสาม ถ้าไม่เก่งจริงๆ ไม่ค่อยออกฤทธิ์นัก แต่ก็เอาพระวินัยเป็นใหญ่ ระเบียบใหม่ๆ ที่พวกกิเลสหนา ออกกฎ ไม่สู้สนใจนัก และมีการระมัดระวังตัว คือไม่ใคร่พูดกับคนที่ไม่ควรเปิด ท่านถือว่าท่านสบายแล้ว เมื่อรับฉันให้ แต่ถ้าอวดดี เมื่อเห็นว่ามีดีแล้ว ก็เลยไม่ให้อะไรเลย แม้แต่ว่าเขาจะมีดีผิดๆก็ตาม ถ้ารู้ตัวว่าดี ท่านพวกนี้ปล่อย ให้ดีไปตามอารมณ์ ไม่ใช่ท่านจะไม่เมตตา ที่ทำอย่างนั้น เพราะท่านเมตตา ด้วยคนที่มีกิเลสหนา เมื่อเห็นตัวว่าดีก็มักไม่ฟังเหตุผลของใคร ต้องปล่อยให้หมดดี จึงจะฟังเสียง คนตักเตือน สำหรับท่านสุขาภิปัสสโก ท่านพวกนี้ไม่มีฤทธิ์ เพราะท่านไม่มีอะไรพิเศษ ท่านคงรักษาอารมณ์ และอาการตามปกติ ส่วนท่านสองพวก คือชละพิญโย กับปฏิสัมพิทัปปัตโต ท่านมีฤทธิ์ และแสดงออกนอกรีดนอกรอยเหลือเกิน พบท่านก็ยาก ต้องยี่ห้อคล้ายคลึงกัน ก็พบไม่ยากเหมือนกัน เพราะเมาเท่าๆกัน เมื่อพบแล้ว หมดฤทธิ์แล้ว ก็จะพบฤทธิ์พระธรรม ที่หวานสดชื่น บอกไม่ถูกเลย ท่านพูดให้ฟัง ดูเหมือนเราจะบรรลุไปด้วย ลูกหลานที่รัก ฉันฟุ้งเลยธงไปอีกแล้ว ตามแบบฉบับของฤาษีหัวล้าน และมีเผ่าพันธุ์ลิงเป็นสรณะ จะคุยต่อไปเรื่องของธุดงค์ เมื่อออกจากสำนัก ท่านวัวเขาอ่อนแล้ว ก็มุ่งเข้าสู่เขาวงพระจันทร์ ที่เขาวงพระจันทร์นี้ มีเรื่องประกอบหลายรายการ จะเล่าแต่ย่อๆ เรื่องแรกก็คือ นางสาวพระจันทร์ เป็นลูกสาวท้าวกกขนาก ที่พระรามแผงสอน ทำด้วยอะไรไม่ทราบ ปักอกนอนอยู่ในถ้ำ นางสาวพระจันทร์ หรือชีจันทร์ ก็ไม่ทราบ เธอเป็นลูกสาว ทอผ้าคอยถวายพระศรีอาริ อายุแกมากแล้ว ตั้งแต่สมัยพระรามรบยักษ์ มันเมื่อไหร่ฉันก็ไม่รู้ ถ้าเป็นสาว ความเป็นสาวมิยานโถกเถกไปหมดเสียแล้วก็ไม่รู้ เมื่อเขาว่าอย่างนั้นก็ว่าไป พอถึงที่ตั้ง วัดเขาสะพานนาค เดิมไม่มีวัด หลวงพ่อปาน ท่านมาสร้างไว้ เพราะคนจะเข้าเขต เขาวงพระจันทร์ ต้องเข้าทางนี้ ท่านจึงบัญชาการให้นายห้าง ขายยาตราใบโพธิ์ ท่าเตียนพระนคร คือนายประสงค์ ตั้งตรงจิต ออกทุนสองหมื่นบาทสร้างกุฏิ หอสวดมนต์ ศาลาการเปรียญเสร็จ แถมเริ่มอุโบสถเข้าไปเกือบเสร็จ ตอนนั้นฉันก็ไปเป็นช่างแบกช่างยกกับเขาเหมือนกัน แบกไม้ขึ้นหลังคา ช่างที่ทำส่วนใหญ่ เป็นพระวัดบางนมโค บางท่านเกือบจะมาเป็น เจ้าของตลาดหนองเต่าเสียก็มี เพราะถ้าต้องการอาหาร ต้องเดินมาซื้อที่ตลาดหนองเต่า หรือจะเดินทางมา เดินทางกลับ ต้องเดินไปขึ้นรถ ที่สถานีหนองเต่า เมื่อไปมาหลายวาระเข้า ก็เจอวัวเขาอ่อนเข้า วัวก็ร้าย ควายก็แรง มันก็ต้องขวิดกัน ใครจะสู้ใครได้ เขาไม่ตั้งให้เป็นกรรมการ เลยไม่ทราบว่าใครแพ้ใครชนะ วัวที่มีกำลังส่วนใหญ่ เป็นวัวพันธุ์เมืองจีน ขั้นแรก หลวงพ่อท่านตั้งใจจะสร้างเป็นศาลา ที่พักคนเดินทาง ด้วยคนมาเขาวงพระจันทร์ เมื่อถึงตรงนี้ ต่างก็หยุดพัก ท่านจึงสร้างศาลาหลังเดียวก่อน และต่อมาสร้างเป็นวัด เพียงสองปีก็มีสถานที่สมบูรณ์ ด้วยช่างหาง่าย ช่างท่านใดถูกวัวขวิด ก็ไปเก็บซากมาทำงานตามเดิม ที่ทนทานวัวขวิดไม่ไหว มีหลายราย ที่ต้มวัวเสียสุก คือบอกว่าถ้าวัดเสร็จก็จะตกลงขึ้นเวทีขวิดกัน เป็นทางการ แม่วัวตัวสวย ตกหลุมพราง ส่งข้าวส่งน้ำ พองานเสร็จงวด คือไม่เสร็จหมด หลวงพ่อท่านก็เปลี่ยนช่าง เจ้าควายเลยไปไม่กลับ พวกรุ่นใหม่มาก็รับฟ้องจากแม่วัว ว่าแล้วก็โอ๋กันต่อไป เมื่อไม่ได้รุ่นแรก ฉันก็ต้องจัดการกับรุ่นนี้ให้ได้ ข่าวนี้เข้าหูบ่อยๆ บางรายก็ได้จริงๆ แต่บางรายก็เสียเหยื่อเป็นวาระที่สองที่สาม เพราะเจ้าควายไม่ยอมสู้ ยิ่งพวกควายที่สงบเสงี่ยม เขาคิดว่าเขามาทำบุญ ไม่สุงสิงสนใจ แม่วัวตัวร้ายยิ่งสนใจเป็นพิเศษ เรื่องของกิเลสเป็นเรื่องธรรมดา นักบุญหรือพระที่มาทำการก่อสร้าง ก็มาจากฐานะไม่เสมอกัน บางท่านก็หยาบ บางท่านก็สงบเสงี่ยม มีพระองค์หนึ่ง อย่าออกชื่อเลยนะ ท่านยังมีชีวิตอยู่ เวลานี้ก็เป็นคนดีน่าบูชา อายุก็มากแล้ว เห็นจะหกสิบปี กว่าหลายปี ด้วยท่านบวชก่อนฉันหลายปี มีแรงมาก ท่านทำงานเก่ง องค์นี้ดี ไม่ต้องเกรงว่าวัวเขาอ่อนจะลอกหนัง ด้วยปากแกหยาบ เสียจนหาคนรักยาก แต่ทว่า งานดีมาก วันหนึ่ง เมื่อพระขึ้นไปติดเครื่องบนศาลาการประเรียน แดดร้อน หลวงพ่อท่านอนุญาตให้คลุมศีรษะได้ ท่านบอกว่าอานิสงส์สร้างวัดมากกว่าโทษ ที่จะเสียจริยาเล็กน้อยมาก เราลงทุนน้อย ได้กำไรมาก ควรทำ ต่างองค์ ก็เอาผ้าบ้าง หมวกบ้าง คลุมศีรษะ ท่านองค์ปากสว่าง ล่อหมวกปีกใหญ่ ที่พวกจีนทำไร่ชอบใช้ ความจริงก็ดี ล่มมากดีมาก ฉันยังเคยอาศัยร่มแกในการบางคราว เจ้าลาวคนนั้นมาเห็นเข้า มันก็ร้องว่า พระไม่สำรวม ใส่หมวก อย่างฆราวาส ทุกองค์เขาไม่อยากตอบ มีองค์ปากสว่างองค์เดียว ทนไม่ได้ แกร้องด่าลงมา จากข้างบนว่า ไอ้ลาวปากหมา มึงเสือกไม่เข้าเรื่อง ประเดี๋ยวพ่อทุ่มด้วยไม้ขื่อ เจ้าลาวโกรธมาก มันร้องประกาศว่า พระทุกองค์จะต้องตายก่อนเพลวันนี้ เวลาที่พูดกันประมาณแปดนาฬิกาเศษ มันพูดแล้ว มันก็เดินไปทางหลังเขา เมื่อมันไปแล้ว ก็ไม่มีพระอะไร สนใจ เรื่องที่มันบอกว่าจะให้ตาย เมื่อเวลาผ่านไปประมาณสามสิบนาทีเศษ เจ้าลิงขาว เขาไปทำงานด้วย และเจ้าลิงเล็กด้วย สามเตื้อ เมื่ออยู่ไหนก็อยู่ร่วมกัน ที่เขาสะพานนาค หรือเขาวงพระจันทร์ เป็นที่สงัด กลางวันทำงาน กลางคืนทำใจให้สบาย บอกไม่ถูกเลย คณะของเรา วัวเขาอ่อนสนใจมาก เพราะเป็นพวกสงบเสงี่ยม แต่เราก็ไม่หลอกใคร ให้ก็กิน เรื่องรับปากว่าจะเป็นผัวใคร ไม่มีในคณะสามเกลอ หรือสามลิงของเรา เขาให้กินเรารับ เขาให้ใช้เรารับ เขาให้กก เราไม่ตกลงแน่ เพราะกกมาพอแรงแล้ว ไม่เห็นอะไรเป็นเรื่องเลย เมื่อเวลาผ่านไปเล็กน้อย หลังจากที่เจ้าลาวปากร้ายผ่านไป เจ้าลิงขาวมันบอกว่า เจ้าลาวคัดของ พวกเราระวัง ของที่อื่นต้านมันไม่ไหว มีพระหลวงพ่อกับยันเกาะเพชรเท่านั้นที่จะช่วยเราได้ ฉันเลยร้องไปว่า พวกเราทุกองค์ ปลุกยันเกาะเพชรเพื่อความอยู่รอดของพวกเรา ทุกองค์หยุดงานต่างปลุกยันเกาะเพชร ประเดี๋ยวเดียว ตะกรุดหรือพระที่ได้มาจากวัดอื่นหักหมด เหลือแต่พระหลวงพ่อให้ไปเท่านั้นที่ไม่ยอมหัก พวกเราทราบทันทีว่าเจ้าเราระยำนั่น มันคงใช้วิชาทำเราไม่มีผล มันคิดว่ามีของกัน จึงคัดของ เมื่อปรากฏว่าพระวัดอื่นแตก พระบางองค์ตกใจหน้าเสีย จึงบอกท่านว่ายันเกาะเพชรคุ้มได้ และวิชาที่ทำเราจะย้อนเข้าตัวคนทำเอง ทุกองค์จงว่าอิติปิโส ทุกองค์วางงาน พนมมือตามๆกัน เขาว่าในใจ เขาว่าอะไรกันบ้างไม่ทราบ เวลาผ่านไปเกือบสิบนาที เจ้าลิงขาวบอกว่า ขอให้ทุกองค์ทำงานตามปกติ เจ้าลาวหมอบแล้ว ช่างมัน ไม่ใช่เรื่องของเรา เราทำงานกันไป ของมันสังหารมันเอง ฉันเพลแล้ว จึงค่อยไปดูมัน เจ้าลิงขาวมันทรงอภิญญา ฉันสู้มันไม่ได้สักอย่าง และเจ้าลิงเล็กด้วย มันทรงอภิญญาเหมือนกัน พวกเขาเป็นทหารคุ้มครอง เรื่องอันตราย นอกจากกฎของกรรมใหญ่แล้ว เขาคุ้มได้จริงๆ เมื่อทุกองค์ฟัง แล้วก็ทำงานตามปกติ เมื่อถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเศษๆ ต่างก็พักจากงาน มาอาบน้ำฉันเพล เมื่อฉันเสร็จ ก็พักเหนื่อย ถึง สิบสามนาฬิกา จึงจะขึ้นทำงาน คราวนี้เราพักกันจนค่ำ คือตะวันยอแสงจริงๆ ด้วยอยากให้งานเสร็จเร็วๆ ไม่ใช่กลัววัวเขาอ่อน ไม่อยากให้งานยืดเยื้อ เผื่อว่าแม่วัวแก่หิวจัด จะได้ดื่มอาหารเร็วๆ พูดเรื่อยไปอย่างนั้นเอง เมื่อขณะพักงาน นอนลงไปชั่วครู่ ก็มีคนมาบอกว่า มีลาวคนหนึ่ง นอนบวมทั้งตัว นอนร้องครวญครางอยู่ที่หลังเขา ทุกคนไปดู ก็พบเจ้าลาวปากเสียคนนั้น มันบวมเกือบปริ ร้องครวญครางน่าสงสาร เมื่อสอบถามก็ยอมรับว่า หวังจะทำให้พระทั้งหมดตาย มันเอาก้อนหินมาวางเป็นแถว จะเอาก้อนหินเข้าท้องพระ มันเก่งมาก แต่พอเริ่มทำก็ปรากฏว่ามีบาทาใครไม่ทราบ มากระทืบมันทั้งตัว เล่นเอานอนคว่ำนอนหงาย ในที่สุดหมดแรงลุกไม่ขึ้น บวมทันทีทันใด เรื่องต่อไปก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของคู่ปรับเขานำส่งหลวงพ่อที่วัดบางนมโค สมัยนั้นการคมนาคมดีมาก แต่ว่ามีน้อยเหลือเกิน กว่าคนป่วยจะผ่านด่านมาถึงวัดบางนมโค ก็เป็นวันที่สามของวันป่วย มันร้องครวญครางไพเราะมาก เมื่อถึงหลวงพ่อ ท่านจัดการให้ขมาพระรัตนตรัยและรับว่าจะบวช เมื่อเขารับแล้ว ท่านก็ถอนหายใจ ภายในไม่ถึงสามสิบนาที เพราะไม่ใช่ไข้ เป็นโรคบาทา ท่านขุนด่านกระทบ ท่านมีส่วนเกี่ยวข้องกับฉันอย่างไร วันหน้าค่อยฟังใหม่ วันนี้ถึงเวลาอาบน้ำเย็นเสียแล้ว ต้องต้มน้ำอุ่นอาบ ตามใจคนอุปถัมภ์เขา เขาหวังดี ไม่มีผลร้าย ก็ต้องตามใจเขา ตามลำพังคนเดียว ดีไม่ดี ไม่กินข้าวส่งเดช นอนคอยเท่งทึงเสียสบายใจ เอาละ คนต้มน้ำ เขามาบอกว่าน้ำร้อนนานแล้ว เขาทำแล้ว ฉลองความดีเขา ใจเขาจะได้สดชื่น ตายแล้วจะได้ไปสวรรค์ ขอลูกหลานทุกคนจงสบายดีนะ สวัสดี